มาต่อกันเลยครับกับคลิปนี้ต่อเนื่องจาก โจทย์เดิมไหมต่อเนื่องจากคลิปเรื่องของอการหากระแส ไอ โอ แต่เราหา ไอ โอ โดยเมทไปแล้ว โหนดไปแล้ว ทีนี้จะเป็นวิธีที่สามก็คือใช้ทฤษฎีการวางซ้อนหรือ Superposition ครับ Superposition ข้อนี้เราจะใช้ Superposition นะครับ Superposition หรือทฤษฎีการวางซ้อน หาค่ากระแส ไอ โอ อย่าลืมนะก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่ากระแส ไอ โอ มีค่าเท่ากับหนึ่งมิลลิแอมป์ครับคำตอบคือหนึ่งมิลลิแอมป์แต่ตอนนี้เราจะหา Superposition จะหากระแส ไอ โอ โดยวิธีการ Superposition นั้น ไอ โอ เนี่ย จะเท่ากับ ไอ โอ dash บวกกับ ไอ โอ dash dash ครับ แล้วเอ้าทำไมไม่มี ไอ โอ dash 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 มีไหมมีครับขึ้นอยู่กับว่ามีกี่แหล่งจ่าย ถ้ามีสามแหล่งจ่ายก็จะมีอีกสามเป็น ไอ โอ dash บวก ไอ โอ dash dash บวก ไอ โอ dash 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 ไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับมีกี่แหล่งจ่าย วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย นะครับแต่เป็นวิธีการที่เสียเวลามากเพราะอะไรอ่ะเพราะมันต้องทำตามจำนวนที่มีแหล่งจ่ายถ้ามีแหล่งจ่ายสองอันก็ต้องทำสองรอบนะฮะ อ่ะนี่เห็นไหมกว่าจะได้ ไอ โอ มันก็ต้องหาสองรอบหา ไอ โอ dash กับ ไอ โอ dash dash ครับอืมนี่พื้นฐานที่จะต้องมาใช้เรื่องนี้เนื่องจากว่ามีหนึ่งแหล่งจ่ายจำได้ไหมครับ กฎการแบ่งแรงดัน voltage divider circuit กับกฎการแบ่งกระแส current divider circuit นู่นคลิปแรกๆเลยครูครูเจียงสอนไว้ ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูนะฮะนั้น คลิปนี้ก็จะถือได้ถือว่าได้มาทบทวนแล้วกันอ่ะเพราะนั้นวิธีทำครับ ไอ โอ อย่างที่บอกครับ ไอ โอ เท่ากับ ไอ โอ dash บวกกับ ไอ โอ dash dash อ้าวเรามาหา หา ไอ โอ dash ก่อนนะครับหา ไอ โอ dash ก็คือ โดยพิจารณาที่ แหล่งจ่ายสิบสองโวลต์ก็คือพิจารณาที่แหล่งจ่ายสิบสองโวลต์ถ้าพิจารณาแหล่งจ่ายนี้แหล่งจ่ายที่เหลือให้ทำให้เป็นศูนย์ คำว่าทำให้แหล่งจ่ายเป็นศูนย์หมายความว่าถ้าเจอแหล่งจ่ายแรงดัน ทำให้เป็นศูนย์ก็คือลัดวงจร ถ้าเจอแหล่งจ่ายกระแส ทำให้เป็นศูนย์คือ open เท่านี้เองก็จะเป็นศูนย์กระแสไม่ไหลแต่ถ้าหากว่าเจอแหล่งจ่ายแรงดัน ก็คือลัดวงจรไม่มีแรงดันนั่นเองโอเคไหมครับหลักการมีแค่นี้หลักการมีแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาที่แหล่งจ่าย I I สิบสองโวลต์ก็คือทำให้ตัวนี้เป็นศูนย์ก็คือลัดวงจรมัน นะพอลัดแล้วมันกลายเป็นว่าเหลือแหล่งจ่ายเดียวนั้นวงจรเมื่อลัดแล้วจะเป็นไงล่ะมันก็จะเป็นงี้ครับนี่ อ่าสิบสองโวลต์ นะแล้วก็จะมี R ตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้คือหกกิโลโอห์ม อีนี่สองตัวเนี่ยหกกับสามเห็นไหมขนานกันสองตัว กลายเป็นขนานกันเลยไงเนี่ยเพราะเราลัดวงจร แรงจ่ายตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้คือ สาม กิโลโอห์ม อันนี้คือ หก กิโลโอห์ม นะฮะซึ่งเราจะหาอะไรล่ะ เราจะหาอะไรล่ะ ก็หานี่แหละครับ หากระแสที่ไหลมานี่แหละครับ ก็คือ ไอ โอ แต่เป็น ไอ โอ dash เอ๊ะการที่จะหา ไอ โอ dash มันก็จะดีมากเลยถ้าเรารู้ วี โอ dash อ่าเพราะว่าตรงนี้ R ขนานแรงดันเท่ากันนั้นแหมหกกับสามจำได้ไหมหกกับสามก็คือตรงเนี้ย R ตรงเนี้ยนี่ R ตรงนี้คือสอง สองกิโลโอห์มนะขนานกันไปคิดเล่นๆที่บ้านกับแม่ดูมายังไงล่ะ มายังไงก็คือมาจากหกคูณสามหารด้วยหกบวกสามกลายเป็นสองไงเนี่ยตรงนี้ R ตรงเนี้ย R ตรงเนี้ยสองตัวที่ขนานกันคือสองกิโลโอห์ม โอเคไหมครับนั้นอยากหาแรงดันที่ตกคร่อม R ตรงไหน นะอยากหาแรงดันที่ตกคร่อม R ตรงไหน ให้เอา เอาอะไรครับ วี โอ วี โอ หาหา วี โอ dash ใช่ไหมจากกฎการแบ่งแรงดันไงฮะ voltage divider circuit อยากรู้แรงดันตรงนี้ก็เอาแหล่งจ่ายคูณกับ R ตรงนี้ R ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ จินตนาการเป็นเรื่องที่สำคัญครับ R สองตัวนี้คือกี่โอห์มครับ ไม่ใช่หกไม่ใช่สามมันคือสองเพราะมันขนานกัน เพราะเราบอกว่าทำ R กี่ตัวก็ตามแต่ทำให้เหลือสองตัวแล้วเข้ากฎการแบ่งแรงดันไงจำได้กลับไปดูซะคลิปแรกๆคลิปเรื่องการแบ่งแรงดันครับ อยากหาแรงดันตัวนี้ใช่ไหม วี โอ dash ก็เอาแรงจ่าย สิบสอง โวลต์ครับ สิบสอง โวลต์คูณกับความต้านทานตัวนี้ ความต้านทานนี้มันคือ สอง กิโลโอห์มมาจากไหน กลับไปดู กลับไปดูครับ หารด้วย หารด้วย R ตรงนี้ก็คือ หก กิโลโอห์ม บวกกับ สอง กิโลโอห์ม อ่า มันคือ สิบสอง โวลต์ คูณด้วย สอง กิโลโอห์มหารด้วย อันนี้กลายเป็น แปด กิโลโอห์มนะ แปด กิโลโอห์มนั้นมันกลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ อืม แบ่งกระดานหน่อยสิ อืม มาตัวนี้ลบออกซะ เป็นกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ สิบสองคูณ สอง เป็นอะไรนะอันไหนตัดได้ก็ตัดไปซะ นี่ อันนี้เป็น สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง กลายเป็น วี โอ dash เท่ากับ อ่า เท่าไหร่อ่ะ สี่ สาม สิบสอง สาม โวลต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา ไอ โอ dash แล้ว ไอ โอ dash มันเท่ากับ วี โอ dash หารด้วย หารด้วย จะหา I ที่ไหลผ่าน R หก กิโลโอห์มตัวนี้ใช่ไหมครับ คือ ไอ โอ dash ก็ต้องหารด้วย อ่า หก กิโลโอห์ม วี โอ dash ก็คือ สาม โวลต์ หารด้วย สาม เอ่อ หก กิโลโอห์ม ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสอง มิลลิแอมป์ก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์นั่นเอง หนึ่งส่วนสองมายังไงก็ สาม หนึ่ง สาม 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 สอง หก ไง หนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์ได้แล้ว ไอ โอ dash เหลือ ไอ โอ dash dash นั้นหา ไอ โอ dash dash ครับ หา ไอ โอ dash dash โดยพิจารณา ที่แหล่งจ่าย แหล่งจ่ายนี้บ้าง หกโวลต์ก็แสดงว่าต้องทำให้แหล่งจ่ายตัวนี้เป็นศูนย์บ้างก็คือลัดวงจรเมื่อลัดวงจรวงจรก็จะเป็นนี้ นี่เห็นไหม ตายแล้วตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้นี้ก็คือหกขนานหก โอ้มันง่ายจริงๆมันง่ายจริงๆครับมันกลายเป็นหกกิโลโอห์มอันนี้ก็หกกิโลโอห์มนะครับอันนี้ก็เป็น สามกิโลโอห์มและอันนี้ก็เป็น หกโวลต์เนี่ยวงจรมันเป็นอย่างนี้เพราะตรงนี้ฝั่งนี้มันทำให้ลัดวงจรมันเลยกลายเป็นว่า อี อาร์ ตรงนี้ขนานกันอุ้ยมันง่ายมากครับหกขนานหกเหลือเท่าไหร่ล่ะคิดเล่นๆดูครับอ้าว K สามกิโลโอห์มเพราะ R เท่ากันไงหกกิโลโอห์มขนานกันสองตัวกลับไปดูคลิปแรกๆเลยครับก็คิดยังไงถ้า R เท่ากันขนานกันสองตัวก็เอาสองไปหารออกจากหกกลายเป็นสามไงนะครับนั่นเหมือนเดิมครับไอการที่เราจะหา I ที่ไหลมาตรงนี้ก็คือ I อะไรอ่ะ ไอ โอ แดด แดด ก็แสดงว่าเราต้องรู้ V ตัวเนี้ย V ตัวเนี้ยที่ตกคร่อม R หกกิโลโอห์มนี้คือ วี โอ แดด แดด นั้นในการที่จะหา วี โอ แดด แดด เนี่ยนะ วี โอ แดด แดด หายังไงครับก็กฎการแบ่งแรงดันจำได้ไหมครับ Voltage Divider Circuit อยากหาแรงดันที่ตกคร่อมอันนี้ก็เอาแหล่งจ่ายนะครับคือหกโวลต์คูณกับ R ตัวนี้ R ตัวนี้ไม่ใช่หก R ตัวนี้ไม่ใช่หก R ตัวนี้จินตนาการเป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับ แรงดันที่ตกคร่อมนี้คือแรงดันที่ตกคร่อม R สามกิโลโอห์ม R งั้นเอาแรงดันตัวนี้คูณกับ R ตรงนี้ R ตรงนี้คือสามกิโลโอห์มหารด้วย R ตรงนี้คือสามกิโลโอห์ม บวกด้วย R ตัวนี้คือสามกิโลโอห์มแหมไม่น่าคิดให้ลำบากนะนี่ก็สามตัวนี้ก็สามเอาหกก็น่าจะแบ่งกันไปคนละครึ่งครึ่งของหกคืออะไรสามโวลต์ ใช่ไหม นั้นเราก็จะหาอะไรครับ หาอะไรครับ I O dash dash แล้ว I O dash dash ก็เท่ากับ V O dash dash หารด้วย นี่ไงจะหา I O dash dash ใช่ไหมนี่ I O dash dash ก็หารด้วยหกกิโลโอห์ม V O dash dash คืออะไรอ่ะสามโวลต์ หารด้วยหกกิโลโอห์ม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหกก็คือกลายเป็นหนึ่งส่วนสองมิลลิแอมเช่นเคยเพราะฉะนั้นมันก็คือ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน เราจึงสรุปคำตอบว่า ไอ โอ เท่ากับ ไอ โอ dash บวก ไอ โอ dash dash ก็คือหนึ่งส่วนสองมิลลิแอม บวกหนึ่งส่วนสองมิลลิแอม ส่วนเท่ากันบวกกันได้เลยกลายเป็นสองส่วนสองมิลลิแอมหรือหนึ่งมิลลิแอม คำตอบหนึ่งมิลลิแอมเท่ากันเห็นไหมครับ เมดก็ตอบหนึ่ง node ก็ตอบหนึ่ง Superposition ก็ตอบหนึ่งติดตามกันต่อไปคลิปต่อไปจะมีเทเวนินและนอตันครับคำตอบก็จะออกมาเป็นหนึ่งมิลลิแอมเหมือนกันครูเจียงยืนยันครับชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมครับบอกต่อให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่เรียนช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์แมคคาทรอนิกส์ให้เขาได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้นะครับแหมหลงตัวเองเกินไปไหมมั่นใจครับเขาบอกว่าถ้าจะเรียนเคมีเนี่ยอาจจะไปเรียนกับใครก็ได้แต่ถ้าจะเรียนวงจรต้องมาเรียนกับ ครูเกียงหรืออาจารย์นุเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ